ดูนะทุกคน มาหาปลา เนี่ย หาหอยหาปลา บริวารค่ะ เป๋าตัง ม้าลาย เล่นกัน นี่ก็เจ้าดำ หันมาด้านหลัง หันมา นี่คือจิ้งจอก หมูปิ้ง เหล้าขาว ดูทุกคน หิมะมาแล้ว ดู บริวารเพียบค่ะ บริวารเต็มเลยค่ะ หันดูค่ะ อ้อมด้านหลังเลยค่ะ นี่เจ้าดำ นั่น อยู่ด้านหลังเราเลย ดูเขาเล่นกัน ดูบริวารเพียบค่ะ โอ้โห มาหาหอยหาปูหาปลานะ <laughs> ถ้าหาปูนี่หายากหน่อย ลงน้ำทีตุ้มตามตุ้มตามเลยทุกคน แต่ถ้าว่าหาหอยหาปูหาปลา บริวารเต็มเพียบเลย แก๊งตัวป่วนกวนทุกที่